อยากเหมานะครับ
อุ้ยแต่แค่อยากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะเหมาทั้งวันหรือเหมาเป็นสองชั่วโมงอะไรได้หมดเลยครับ
โอ้ยเจ๊เข้าหน่อยแล้ว
ว่าอำเภอตลิ่งชันอำเภอภาษีเจริญมีสถานที่อะไรท่องเที่ยวเยอะมากครับ ด้านขวามือเป็นสนามกอล์ฟสนามกอล์ฟ
กอบกบกบ เจ๊ ไปเลย ชิวแม่เจ๊หัว หัวเรือที่ดี ว้าว นี่อะไรมันทำหนังอะไร ดูบ้านเดียวโอ้โห บ้านคนรวยเลยเนาะ มันม่วง
เพราะนั่นเราส่งมากครับจะเสียหลักครับ
เก็บทุกเม็ดนะ
น้ำจะเป็นบ้างเล็กน้อยนะนั่นนั่นตกครับ ทางด้านขวามือเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ เป็นหมู่บ้านของสามีของคุณแหม่มแคทยาครับ ขวามือเรา
อ๋อ
คุณแหม่มแคทยานะครับ
ป๊อปปี้
เป็นของสามีครับ
ใช่
ครับว่าเคยคุณแหม่มก็เคยมาเหมาเรือที่ไปเที่ยวนะ
นะเรานอน
ไม่ใช่ป๊อปปี้
ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ดูกับปู
แบบแคทลีวิ่งอ๋อทัน
ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเพราะว่าฝนตกหนักมาก
เอฟ
ตกมาก
ไม่ว่าแบบตัวนี้ผิดผ่าน
พูดเลยเนาะ
อ่ะ น้ำจะกระเด็นใส่หน้าเบาๆอ่ะ
ประเด็นเลย
เอากระเด็นเข้าไปกระเด็นเข้าไปเจ็บมาหน้ามาหน้ามานี่เจ็บ
เออให้มีบ้านนี่เนาะ
เออ
กูจะนั่งเล่นหน้าบ้านนี่เนอะ
ค่ะ
ตีนจุ่มน้ำเลย
อุ้ยพวงกล้วยไม้เนี่ยเจมันมาซื้อกูเลยเนาะ
แต่มาคืนนี้ถ้าจะเย็นเนาะ
อ๋อหนึ่งต้นเนาะ เดี๋ยวกูถามก่อนว่าตั้งกี่บาท
โอเค